สวัสดีครับวันนี้รายการบิ๊กหามาเล่านะครับจะมาพูดถึงความลับของนิ้วหัวแม่มือนะครับว่านิ้วหัวแม่มือเนี่ยมันจะบ่งบอกอะไรเราได้บ้างนะมันมีประโยชน์ยังไงนะครับก็ก่อนอื่นโปรดเมตตากดติดตามกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับผมกราบขอบคุณล่วงหน้านะครับเพราะทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมาเล่าเพื่อจะไปเป็นความรู้และเป็นแผนที่ชีวิตของเรานะครับนำไปลองดูกับชีวิตของตัวเองนะครับก่อนอื่นขอโฆษณาล่วงหน้าก่อนนะครับก็คือเทียนหอมไข่ถั่วเหลืองชันเดลนะครับอันนี้กลิ่นชันเดลคนละสองร้อยบาทนะครับตอนนี้ก็คือแถมแหวนพญานาคอยู่นะครับเป็นแหวนทองเหลืองนะครับทำพิธีปลุกเสกเรียบร้อยแล้วนะครับค่าส่งห้าสิบบาทนะครับก็คืออ่านิ้วหัวแม่มือเนี่ยให้เราสังเกตว่านิ้วหัวแม่มือเนี่ยมันจะบ่งบอกบุคลิกภาพของคนคนนั้นนะฮะว่าเป็นคนยังไงนะอุปนิสัยใจคอยังไงและสามารถจะทำสัมมาอาชีพยังไงได้บ้างที่จะเหมาะกับตัวเองนะครับเราจะได้ไปดูบริวารเพื่อนฝูงของเรานะครับลูกน้องของเราว่าเราควรจะมอบหมายงานอะไรให้เขานะครับก่อนอื่นนะฮะก็คือเรามาดูว่านิ้วหัวแม่มือเนี่ยถ้าเราจับขึ้นมาปุ๊บเนี่ยแล้วมันดูตรงๆเลยสมมติมันตรงเลยนะมันไม่ได้แอ่นมาข้างหลังหน่อยมันตรงเงี้ยตรงลักษณะอย่างนี้เลยนะตรงเดี่ยวเลยอย่างเงี้ยนะหมายถึงบุคคลผู้นั้นนะเป็นคนที่จิตใจเข้มแข็งมากเลยเหมือนกับว่าใจแข็งใจหินอะไรเงี้ยนะและเป็นคนที่ทำอะไรเนี่ยเหมือนกับว่าอ่าเป็นนักสู้นักต่อสู้เป็นคนที่อ่าจิตใจเนี่ยเชื่อมั่นในตนเองสูงแล้วเป็นคนลักษณะเป็นผู้นำเหมาะที่จะเป็นผู้นำแล้วก็เป็นคนที่ทำอะไรออกจะเป็นเผด็จการด้วยถ้าจะเป็นผู้นำก็เป็นผู้ผู้นำเผด็จการหน่อยอย่างเงี้ยนะแล้วทำอะไรก็จะไม่ฟังใครไม่โอนอ่อนต่อใครทำตามตามตามความคิดของตัวเองเชื่อมั่นตัวเองส่วนใหญ่จะเป็นผู้นำทางการทหารหรือผู้นำทางการเมืองบางคนนะครับที่บุคลิกภาพว่าเวลาตัวเองสั่งการอะไรแล้วก็ต้องเป็นตามนั้นแล้วก็ เป็นบุคลิกที่ดีอย่างก็คือเวลาถ้าเกิดสมมติใครจะชักจูงให้ทำในสิ่งไม่ดีถ้าเขาเป็นคนดีนะใครชักจูงในสิ่งที่ไม่ดีเขาจะไม่โอนอ่อนไม่เชื่อไม่ทำตามเรียกง่ายว่าฉันเชื่อตัวเองฉันมั่นใจในตนเองทุกคนต้องตามฉันเช่นไงประเภทบุคลิกประเภทว่าเอาไงว่าไง โอเคก็บอกให้รอรอไงเอ๊ะปะโถเดี๋ยวทุ่มในโพเดียมเลยอะไรอย่างเงี้ยลักษณะอย่างเงี้ยนะฮะบุคลิกอย่างนี้เราก็จะเห็นอยู่นะครับและถ้าเกิดสมมติเรามาดูว่านิ้วกลางขึ้นมาแล้วมัน โอนไปข้างหลังหน่อยเอ็นไปข้างหลังหน่อยอย่างนี้นะครับหมายถึงบุคคลผู้นั้นเป็นคนที่มีอุปนิสัยบุคลิกอารมณ์อร่วยเป็นคนที่ทำอะไรแล้วเหมือนกับว่าอ่าก็เข้าใจความรู้สึกคนอื่นแล้วก็เป็นคนที่มีอ่าจิตใจเมตตากรุณาดีแล้วก็ทำอะไรก็จะเป็นคนที่ค่อยๆคิดค่อยๆทำค่อยๆวางแผนทำอะไรเป็นขั้นเป็นตอนแล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับว่าอ่าปกติก็จะไม่ได้เป็นคนที่ไป หาเรื่องคนอื่นก่อนหรือบูลลี่คนอื่นก่อนแล้วก็จะไม่ประเภทว่าไปทำให้ใครเนี่ยเสียความรู้สึกก่อนอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดมีใครมาหาเรื่องเขาเขาก็โอเคไม่ยอมเหมือนกันอะไรเท่านั้นเองแล้วก็บุคลิกที่ลักษณะถ้าเกิดเป็นนิ้วอย่างนี้นะฮะคือเอ็นแข้งหลังหน่อยเนี่ยจะมีอันนึงนิสัยของเขาคือบางทีอาจจะเป็นคนที่ชอบใช้จ่ายฟุ่มเฟือยบ้าง หรือบางทีแต่จะถามว่าทุกคนจริงหรือเปล่าว่าถ้าเป็นลักษณะนิ้วนี้จะใช้จ่ายฟุ่มเฟือยก็ต้องมาดูอีกทีว่าคือถ้าเอานิ้วมาชนกันอย่างเงี้ยแล้วมันไม่มีรูคือมองแล้วว่ามันไม่ทะลุเนี่ยหมายถึงว่าคนคนนั้นเนี่ยเป็นคนที่ว่าก็ไม่ได้ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยจนเกินตัวอะไรเงี้ยก็คือง่ายๆว่าถ้าเวลาไม่ซื้อก็ไม่ซื้อแต่ถ้าเราเวลาซื้อก็อาจจะซื้อชิ้นใหญ่หรืออะไรเงี้ยแต่ว่าก็ยังรู้จักคิดรู้จักเก็บอะไรอยู่ก็ไม่ได้ฟุ่มเฟือยจนหมดแต่ว่าก็คนที่ลักษณะเงี้ยมีมือเอ็นแข้งหลังหน่อยนะแล้วตรงมือมือแบบมองแล้วเป็นร่องๆเงี้ยมาชนกันแล้วแต่มันมันยังยังเป็นรูเห็นรูอยู่อะชนกันยังเป็นรูอยู่เนี่ยพวกนี้จะเหมือนกับว่าเป็นคนที่จิตจิตใจกว้างขวางเพื่อนฝูงเยอะอะไรก็อาจจะฟุ่มเฟือยใช้จ่ายฟุ่มเฟือยใช้เงินเก่งอย่างนี้ดีกว่าอาจจะเก็บเงินไม่อยู่ดังนั้นมารู้ว่าถ้าเกิดเราเก็บเงินไม่อยู่เราควรจะวางแผนการเงินดีๆเท่านั้นเอง แล้วถ้า คนที่นิ้วเนี่ยมองแล้วเนี่ยตรงเนี้ยเวลาปกติมันจะต้องตรงแต่ถ้ามันไปคอดตรงกลางไปคอดตรงตรงข้อระหว่างข้อตรงเนี้ยคอดคอดเข้าไปลักษณะเนี้ย หมายถึงบุคคลผู้นั้นเป็นคนที่มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดมีไหวพริบปฏิภาณดีมากและเป็นคนที่มี วาทศิลป์ในการพูดจาดีมากดังนั้นเป็นเซลล์เป็นพนักงานขายเป็นคนที่ติดต่อสินค้าติดต่อการขายธุรกิจดีมากดังนั้นเราไปดูว่าถ้าบริวารเพื่อนฝูงเรามีลักษณะนิ้วแบบนี้เราสามารถจะให้เขาเป็นพนักงานขายหรือเซลล์ได้เพราะพวกนี้มีวาทศิลป์ดีลักษณะพูดจา บาดใจคนทั้งในแง่ดีและไม่ดีหรือหรือบางคนก็ได้สมญานามว่ามีดโกนอาบน้ำผึ้งก็คือส่วนใหญ่บุคลิกของคนที่มีนิ้วคอดเข้าไปเนี่ยส่วนมากจะเป็นคนที่ตัวผอมๆดังนั้นเราก็จะเห็นอยู่ว่าคนที่ตัวผอมเนี่ยนิ้วคอดอย่างเงี้ยพูดจาเนี่ยค่อยๆพูดเนิบๆแต่บางครั้งบาดใจคนพูดให้บาดใจกินใจคนก็ได้หรือพูดให้คนเจ็บเจ็บช้ำใจแบบเสียดแทงใจแบบคำหวานๆก็ได้ดังนั้นก็คือเราดูที่บุคลิกนิ้วนี้แล้วถ้าบุคลิกนิ้วที่อย่างนี้คือมองข้างๆแล้วโหโปนขึ้นมาเลยหนุ่มโปนขึ้นมาเลยเหมือนกับไม้กอล์ฟเลยโปนขึ้นมาเลยตรงเนี้ยนะตรงตรงเนี้ยโปนเลยนะ บุคลิกพวกเนี้ยลักษณะเป็นคนที่เหมือนกับว่าชอบความรุนแรงเหมือนกับประเภทลักษณะเหมือนกับว่าบางทีชอบใช้แรงงานชอบความรุนแรงเราจะเห็นในมือของคนที่เขาเหมือนกับเป็นคนที่ชอบต่อการต่อสู้ชอบใช้แรงในการทำงานอย่างนี้ดีกว่าแล้วก็เป็นคนที่พร้อมที่จะลุยพร้อมที่จะปะทะ ทำอะไรแล้วเนี่ยเหมือนกับว่าบางทีเขาเนี่ยอาจจะมีอารมณ์ในการที่จะจะจะมีโอกาสที่จะทะเลาะเบาะแว้งหรือทะเลาะวิวาทได้ง่ายคนที่มีนิ้วลักษณะปูนๆขึ้นมาอย่างนี้นะ แล้วว่าข้อเนี้ยของคนที่มีลักษณะอย่างเงี้ยก็หมายถึงว่าบางทีเวลาเขาสั่งการหรือก็เป็นเป็นเป็นหัวหน้างานเนี่ยบางทีพวกเนี้ยเขาทำงานเขาจะไม่เคยไว้ใจใครและถ้าเกิดสมมติเขาเห็นว่ามันทำงานแล้วกลัวแล้วไม่ไม่ work เนี่ยดูแล้วไม่ไว้ใจคนอื่นว่าทำได้เนี่ยเขาจะลงมือทำเองไง คือไม่ใช่ว่าว่าว่าอะไรนะคือง่ายๆว่ากลัวทำออกมาไม่ดีอย่างที่เขาคิดดังนั้นพวกนี้ก็จะแย่งทำถ้าเกิดใครไปไปไปสั่งเขาหรือทำให้เขาไม่พอใจเนี่ยเขาพร้อมที่จะมีเรื่องด้วยเขาพร้อมที่จะหาเรื่องอะไรเงี้ยดังนั้นเราต้องดูว่าบริวารเพื่อนฝูงเรามีนิ้วลักษณะปูนขึ้นมาอย่างนี้แล้วเราก็ต้องระมัดระวังในการที่จะใช้งานเขาหรือคุยกับเขาบอกกับเขาไม่งั้นเดี๋ยวมันพร้อมที่จะทะเลาะกับเราลุยปะทะกันอย่างนี้ดีกว่า แล้วก็ ถ้าเรามาดูว่าถ้านิ้วหัวแม่มือเรายาวเรียวยาวเลยซึ่ง ยาวแบบถึงถึงถึงเกินข้อนี้เลยนะบางคนนิ้วหัวแม่มือเนี่ยนิ้วโป้งเนี่ยยาวถึงข้อนี้เลยหมายถึงบุคคลผู้นั้นเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาดมีความกระตือรือร้นมี ความทะเยอทะยานในการที่จะประสบความสำเร็จให้ได้และเป็นคนที่มีความคิดที่ ที่จะทำอะไรแล้ว เป็นไปตามที่ตัวเองคาดหวังไว้ส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะเหมือนกับว่าจะประสบความสำเร็จในทางการเมืองการศึกษาหรือเหมือนกับว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์หรือว่าจะเป็นพวกผู้นำต่างๆหรือจะเป็น พวก พ่อค้าที่ประสบความสำเร็จได้เพราะว่าคนนี้เป็นคนที่สามารถพูดแล้วโน้มน้าวใจคนให้เชื่อในสิ่งที่ตัวเองเชื่อหรือสิ่งที่ตัวเองคาดหวังแล้วให้คนคอยตามส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นนิ้วมือของคนที่เป็นผู้นำทางการการอ่าการเมืองหรือผู้นำทางศาสนาบางคนที่เราเห็นอยู่ต่างการประเทศเนี่ยก็จะมีนิ้วหัวแม่มือยาวเรียวยาวนะครับดังนั้น เราก็ไปดูแล้วถ้าเกิดสมมตินิ้วหัวแม่มือ ทั้งสั้นทั้งเล็กล่ะคือปกตินิ้วหัวแม่มือต้องอ้วนใช่ไหมฮะ ถ้าเกิดมันสั้นทั้งสั้นแล้วก็เล็กเล็กเล็กด้วยเล็กเล็กเล็กใหญ่กว่านิ้วนิ้วก้อยนิดเดียวเองแต่ว่าก็เล็กเล็กกว่านิ้วอื่นอ่ะเล็กเล็กเกือบเกือบนิ้วนิ้วชี้อะไรเงี้ยแล้วก็สั้นด้วยแล้วก็เล็กด้วย บุคคลที่มีลักษณะเหมือนกับว่าทั้งนิ้วทั้งเล็กทั้งสั้นเนี่ยเป็นบุคคลที่บางทีทำอะไรเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าไม่กล้ากลัวหวาดระแวงทำอะไรก็ไม่มีความมั่นใจแล้วก็เป็นคนที่บางทีทำอะไรแล้วรู้สึกว่าเจอปัญหาก็จะท้อถอยยอมแพ้แล้วก็บางทีก็จะถูกชักจูงถูกหว่านล้อมให้หลงเชื่ออะไรได้ง่ายแล้วก็มีโอกาสที่จะโดนหลอกได้ง่าย ดังนั้นเนี่ยถ้าเรามีบริวารหรือเพื่อนฝูงที่เป็นลักษณะแบบนิ้วนิ้วหัวแม่มือทั้งทั้งเล็กทั้งสั้นทั้งเล็กและสั้นนะ ก็คือเราต้องคอยระมัดระวังคอยตักเตือนเขาระวังจะโดนคนหลอกแล้วก็ต้องเข้าใจว่าบางทีเราอย่าบูลลี่เขาให้เขาเสียกำลังใจเราต้องคอยให้กำลังใจเขาเหมือนกับกันหรือว่าจะเป็นลูกน้องหรือหรือบริวารหรือเพื่อนถ้าเขามีนิ้วหัวมือทั้งเล็กทั้งสั้นเนี่ยบางทีเขาจะท้อแท้อ่อนแอทางจิตใจหรือไม่สู้อะไรเงี้ยต้องคอยให้กำลังใจเขาตลอด ดังนั้นเนี่ย แล้วถ้าสมมติ นิ้วหัวแม่มือถ้ามองจากด้านข้าง ตรงข้อแรกมันเหมือนกับแบนเข้าไปตรงข้อแรกนะมาดูแล้วเหมือนแบนมันมันมันไม่เต็มอ้วนเต็มอ่ะมันไม่เต็มคือปลายปลายเนี่ยมันแบนเข้าไปเนี่ยหมายถึงบุคคลผู้นั้นเนี่ยเป็นคนที่ทำอะไรแล้วเนี่ยวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนวางทางหนีทีไล่ไว้ดีแบ่งรับแบ่งสู้ไว้ดีดังนั้นเขาจะระมัดระวังในการทำงานหรือทำธุรกิจดีหรือทำการงานทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเขาจะวางแผนไว้แบ่งรับแบ่งสู้วางอ่าวางอ่าการลุกและรับเอาไว้สม่ำเสมอดังนั้นส่วนใหญ่เนี่ยพวกเนี้ยเขาจะทำเขาจะไม่เคยมีปัญหาในการที่ว่าจะ ล้มเหลวอะไรดังนั้น การที่เขาทำงานต่างๆเนี่ย มันเหมือนกับว่าเขาจะรู้อยู่แล้วว่าถ้าเจอเจอปัญหานี้เขาจะแก้ปัญหายังไงเจอปัญหานี้เขาจะแก้แก้ปัญหายังไงดังนั้น เราก็รู้ว่าถ้าเรามีบริวารเพื่อนฝูงหรือลูกน้องมีปลายนิ้วหัวแม่มือตรงเนี้ยปลายตรงด้านด้านข้อแรกมันแบนแบนแบนเข้าไปนะมันเฉียงแบนไม่ไม่ได้กลมนะมันแบนเนี่ย ให้เราอาจจะให้เขาทำในลักษณะตำแหน่งเกี่ยวกับการวางแผนงานต่างๆได้ เราสามารถจะมอบหมายงานเขาทำได้ดังนั้นเราไปดูแล้วถ้าตั้งแต่ข้อตรงนี้ปกติตรงเนี้ยมันจะต้องเป็นทรงกระบอกแต่ถ้ามันตั้งแต่โคนตรงเนี้ยมันเฉียงแหลมไปเลยเฉียงแหลมแล้วไปเลยเฉียงแหลมไป เฉียงแหลมไปตรงเนี้ยจนจนแล้วปลายแหลมปกติปลายมันต้องมนมนใช่ไหมแต่ถ้าเกิดตรงเนี้ยมันไม่มันไม่มนแต่มันแหลมล่ะมันแหลมแหลมจนเห็นว่าแหลมอ่ะ หมายถึงบุคคลพวกนั้นเป็นคนที่ทำอะไรแล้วมีการเปลี่ยนแปลงได้ง่ายคือบางทีเจออุปสรรคเจอปัญหาแล้วเขาจะกลัวพอกลัวแล้วเขาก็จะเปลี่ยนแปลงเขาก็จะไม่กล้าไม่กล้าทำต่อบางทีเขาคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวตรงนั้นต้องต้องล้มเหลวแน่เลยเขาก็จะเปลี่ยนแต่ถ้า ปลายมนปลายมนนะ คือตรงเนี้ย มันเฉียงแล้วมันปลายมนคือบางทีเจอปัญหาแต่เขายังทำต่อได้เพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาวางแผนเตรียมตั้งรับไว้แล้วอะไรเงี้ยแล้วถ้าบางคนเนี่ย ปกติคนเรามันจะงอตรงเนี้ยมันจะมันจะมันจะงอแค่ตรงนี้แต่ถ้าบางคนอ่ะโหงองอเนี่ยงอมันถึงแบบงอได้ง่ายเลยงอได้ง่ายเลยนะ <laughs> นิ้วโป้งงอได้ถ้ามันงอหักหักงอได้อ่ะถ้าหักงอได้เนี่ยนิ่มอย่างนั้นอ่ะ อ่อนนิ่มอย่างนั้นอ่ะหมายถึงว่าคนนั้นเป็นคนที่ทำอะไรแล้วเนี่ยไม่ค่อยกล้าก็กลัวไปหมดระหวาดระแวงแล้วก็เป็นคนที่บางทีจิตใจไม่ไม่ไม่มั่นคงแล้วก็เปลี่ยนแปลงอะไรตลอดเลยแล้วเป็นคนที่ทำอะไรไม่ค่อยแบบว่าจะมีความเชื่อมั่นในตนเองเลยอะไรเงี้ยดังนั้นเราก็ต้องไปดูบริวารเพื่อนฝูงเราอย่างเงี้ยนะหรือถ้าบางคนเนี่ย นิ้วหัวแม่มือเนี่ยเล็กเรียวเหมือนกับขาจิ้งจกเลย เรียวเล็กแหลมเรียวเล็กแหลมนะเรียวเล็กแหลม เรียวเล็กแหลมหมายถึงอะไรพวกเนี้ยคือเป็นคนที่ฉลาด ฉลาดแกมโกงขี้เหนียวตะหนีทีเหนียวแล้วก็โลภเอาแต่เอาแต่ตัวเองเอาแต่อ่าเอาแต่ได้เอาอย่างนี้ดีกว่าพูดตรงเอาแต่ได้คือถ้าเราบอยเห็นบริวารเพื่อนฝูงนิ้วแล้วเล็กแหลมเหมือนกับขาจิ้งจกอะ พวกนิ้วโป้งนะนิ้วโป้งไม่ใช่นิ้วบนนิ้วนิ้วโป้งอะคือเขาจะเล็กเล็กแหละเล็กเกือบเกือบนิ้วชี้แล้วก็แหลมอะนิ้วโป้งเล็กแหลมอะเหมือนกับขาจิ้งจกอะคือมองแล้วเหมือนกับขาจิ้งจกอะ เขาจะเป็นคนที่ตะหนีทีเหนียวมากเลยเป็นคนที่คิดอะไรทุกอย่างเอาแต่อะไรเงี้ยเขาแบบไม่รู้จักพออะไรเงี้ยดังนั้นเราก็ต้องรู้ว่าบริวารเพื่อนฝูงเราเป็นคนอย่างนั้นหรือเปล่าแล้วก็ให้เรากางนิ้วดูถ้าเรากางอย่างเงี้ยแล้วเนี่ย ตรงเนี้ยเราสามารถกางได้นิ้วโป้งได้เก้าสิบองศาเนี่ยแปลว่าเราเป็นคนที่อ่าอารมณ์อร่วยแล้วก็เป็นคนที่รักอิสระแล้วก็โอนอ่อนผ่อนตามและเป็นคนที่ว่าไม่ขี้เหนียวง่ายๆว่าเราก็พร้อมที่จะเลี้ยงเพื่อนฝูงได้ถ้าเห็นสมควรเราพร้อมที่จะให้ได้ถ้าเห็นสมควรแล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับว่าอ่าง่ายๆว่าเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าเราจะงกเกินไป แล้วก็ถ้าเราจะจะจะซื้อจะจ่ายเราก็จะให้ได้อะไรเงี้ยนะที่เป็นคนที่ว่าสามารถจะทำบุญทำทานได้อย่างนี้ดีกว่าก็ไม่ได้งกอะไรขนาดนั้นและถ้าเกิดสมมติมันกางไม่ถึงเก้าสิบองศาพวกนี้ก็จะรู้สึกว่าบางทีก็จะงกหน่อยส่วนใหญ่ถ้าเกิดการได้แค่เนี้ยหรือการได้แค่การได้แค่นี้หรือการได้แค่เนี้ยไม่ถึงเก้าสิบองศาเนี่ยส่วนใหญ่จะคือเป็นคนที่งกทั้งนั้นส่วนใหญ่นะฮะก็คือจะงกมากอะไรอย่างงี้ดีกว่าสักสักบาทหนึ่งก็ไม่ให้กระเด็นอะไรเงี้ยและถ้าบางคนที่ลักษณะมือในการได้แค่นี้เอง กางเหมือนลักษณะกางนิ้วโป้งกางได้แค่เนี้ยกางได้นิดเดียวไม่สามารถกางได้เงี้ยคือกางได้แค่เนี้ยสุดของเขาแล้วเนี่ยคนพวกนี้คือเขาจะไม่มีเซนส์ไม่ค่อยมีความฉลาดในทางความคิดในการที่ว่าจะเรียนรู้อะไรหรือสามารถจะเขาทำงานอะไรที่ใช้ความคิดมากๆได้ดังนั้นเราต้องคอยคุมควบคุมงานความคิดเขาคอยคอยควบคุมการทำงานเขาตลอดดังนั้นเราไปดูบริวารของเราหรือหรือเพื่อนฝูงของเราเราก็ต้องให้กำลังใจกันเราอย่าไปบูลลี่กัน แล้วก็มีคนบอกว่าแล้วตรงไอ้ที่ดวงตาตรงตรงตรงเนี้ยตรงข้อเนี้ยมันเป็นลักษณะเป็นดวงตาลักษณะเนี้ยมันบ่งบอกถึงพลังวิเศษจริงไหมคะหรือเป็นดวงตาสวรรค์จริงไหมคะอันนี้มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแต่สำหรับตัวผมผมไม่เชื่อเพราะว่าหลายคนที่เขามีมีดวงตามีตรงลักษณะเหมือนดวงตาตรงเนี้ยเขาบอกว่าเขาไม่ได้รู้สึกอะไรเลยซึ่งคนที่เขาบอกว่าเขาไปฟังมาว่าตรงที่เป็นดวงตาตรงเนี้ยสามารถจะเป็นอ่ามีเซนส์พิเศษสัมผัสพิเศษพลังพิเศษสามารถจะมีความจำที่ดีเป็นนักสืบวิเคราะห์มีเซนส์สัมผัสญาณพิเศษขึ้นมามีอ่ารู้รู้เหตุการณ์ล่วงหน้าหรือรู้อะไรที่พิเศษล่วงหน้า ซึ่งคนที่เขามีตรงเนี้ยมีตรงตรงเนี้ยแต่เขาในเส้นตรงนี้เขาไม่มีเซนส์นะเส้นเส้นสัมผัสพิเศษตรงนี้นะเขาบอกเขาไม่รู้สึกเลยเลยแถมความจำก็ไม่ได้ดีอะไรบางทีขี้ลืมด้วยแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าเขาจะเป็นนักวิเคราะห์หรือคิดหาเหตุผลหรือละเอียดละอออะไรอย่างเงี้ยเขาบอกเขาไม่รู้สึกซึ่งผมก็ไม่ได้รู้เรื่องศาสตร์ตรงนี้ดังนั้นผมก็ ให้คำตอบไม่ได้ว่าไอ้ตรงเนี้ยดวงตาตรงเนี้ยจริงไม่จริงซึ่งผมไม่รู้จริงๆแต่ ผมเชื่อว่าคนที่มีเซนส์พิเศษสัมผัสพิเศษมาจากลายมือตรงนี้มากกว่า ดังนั้นเนี่ยก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลถ้าเรามีตรงนี้แล้วเรารู้สึกว่าเรามีเซนส์พิเศษผมคิดว่าคุณต้องมีเส้นในนี้มีเซนส์พิเศษอยู่ตรงนี้ในมือนี้แต่ถ้าเกิดคุณคุณมีตรงตรงนี้ดวงตาตรงนี้แล้วคุณเชื่อว่ามันเป็นให้คุณมีสัมผัสพิเศษได้ คุณก็เชื่อและคุณมีความสุขคุณพัฒนาตัวเองคุณทำให้คุณพัฒนาร่ำรวยมีเงินมีทอง คุณก็เชื่อไปคุณเชื่อตัวเองไปดีและที่ดีที่สุดเราไม่ต้องไปคิดมากไม่ต้องกังวลไม่ต้องไปไปซีเรียสอะไรเรา เชื่อแล้วไม่ทำให้ใครเดือดร้อนเราก็เชื่อวันนี้รายการบิ๊กหามาเล่าก็กราบขอบคุณล่วงหน้าที่ทุกคน รับชมคลิปจนจบนะครับก็ขอให้ทุกคนร่ำรวยมีเงินมีทองมีโชคมีลาภกันนะครับถูกรางวัลที่หนึ่งกันทุกคนนะครับก็วันนี้รายการบิ๊กหามาเล่าก็ จะนำคลิปแบบนี้มาให้เพื่อนๆอยู่เรื่อยๆนะครับโปรดเมตตาผมด้วยนะครับขอบคุณครับ